สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกันที่ยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 10 ในบทที่ 14 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลินต้งก็กำลัง
群同奔身向着云霄，
จะ เขาเรียกอะไรนะ จะทำให้ตัวเองนั้น
云转把花去扑面而来的缠绕，
บรรลุถึงระดับเนี่ยผ่านขั้นที่ 3 นะ แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
界定排山倒海的微笑，游走来去。
บทที่ 14 ร่างที่แท้จริง หลินต้งรู้ซึ้งถึงพลังของเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นสิ่งที่แม้แต่เราจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่ 3 ยังต้องหวาดกลัว แต่ถ้าใช้อย่างเหมาะสมก็จะเป็นอาวุธสังหารที่ทรงพลังยิ่งนัก แน่นอนว่าทุกคนเกรงกลัวพลังของเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจ พวกเขาที่ผ่านกระบวนการไปได้ จะมองว่ามันเป็นวัตถุที่สร้างความเจ็บปวดและภาวนาขอให้สิ่งนี้หายไปในทุกวิถีทาง มิหนำซ้ำวัตถุนี้ยังสร้างความเจ็บปวดให้ไม่มีสิ้นสุด คนส่วนใหญ่ไม่มีความสามารถหรือความทะเยอทะยานนั้น คิดควบคุมเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจหมายถึงว่า มิหนำซ้ำคนส่วนใหญ่นั้นจะไม่มีความสามารถหรือมีความคิดที่บ้าคลั่งคิดจะควบคุมเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจเหมือนกับหลินต้ง ชัดเจนว่าหลินต้งเป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆได้อย่างแน่วแน่หลังจากที่ตัดสินใจเขาก็ไม่รีรอความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในใจคลื่นหยวนยิ่งใหญ่กับคลื่นจิตก็ถูกเร้าออกมาใช้อย่างสมบูรณ์แบบในครั้งนี้ซา พลังงานมหาศาลก่อตัวขึ้นเป็นวงแหวนโอบล้อมเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจในร่างของหลินต้งไว้จากนั้นเปลวไฟทั้งหมดก็ถูกบีบรวมกันในจุดเดียวราวกับฝูงแพะที่ถูกตอน เปลวไฟสีดำของเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจลุกโชนอย่างบ้าคลั่งแต่สิ่งที่สร้างความกลัวให้กับจอมยุทธที่โจมตีภัยพิบัติเนี่ยผ่านขั้นที่ 3 กลับแสดงสัญญาณอ่อนกำลังลงเนื่องจากคลื่นจิตและคลื่นหยวนของหลินต้งนั้นโอบล้อมไว้อย่างแน่นหนาแม้มันจะมีคุณสมบัติหลอมละลายแต่ก็ไม่สามารถทะลวงออกจากสิ่งที่จองจำที่น่ากลัวไม่แพ้กันได้ทว่าก็เป็นไปได้ยากที่จะใช้คลื่นหยวนและคลื่นจิตอย่างที่หลินต้งเพื่อทำให้ อย่างที่หลินต้งนั้นทำได้เพื่อบีบอัดเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจ เพลิงเนี่ยผ่านปีศาจรุนแรงและบ้าคลั่งเกินไปจอมยุทธธรรมดาไม่สามารถบังคับให้ยอมแพ้ได้แต่ลินต้งเคยเผชิญหน้ากับเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนหากเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจเป็นสิ่งที่เอาชนะได้ง่ายก็ไม่ใช่สิ่งที่หายากแล้วซา เสียงครางประหลาดหูนั้นดังขึ้นมาจากภายในวงแหวนทันใดนั้นแสงเรืองสีขาวก็พุ่งผ่านวงแหวนออกมาแสงสีขาวอุ่นลอยอยู่เบื้องหน้าคลื่นหยวนและคลื่นจิตราวกับจักรพรรดิผู้พิชิตประจันหน้ากับแสงนี้แม้แต่เพลิงเนี่ยผ่านปีศาจอันป่าเถื่อนดุร้ายยังต้องหดตัวลงแสงเรืองสีขาววูบไหวคาดรูปทรงไม่ได้พริบตาก็เห็นหินลึกลับลอยอยู่ในนั้นพร้อมกับปล่อยรังสีทรงพลังอย่างไม่สามารถอธิบายได้ออกมาสิ่งเดียวในร่างกายหลินต้งตอนนี้ที่สามารถควบคุมเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจไว้ได้ก็คือหินลึกลับนี้นั่นเอง ปัจจุบันหลินต้งก็ยังไม่สามารถไขปริศนาของหินลึกลับที่อยู่ในมือมานานหลายปีได้แม้เคล็ดวิชาการต่อสู้หลายอย่างในอดีตจะไร้ประโยชน์สำหรับเขาแล้วเนื่องจากวิชาที่เขาครอบครองตอนนี้ไม่ธรรมดาผู้สร้างวิชาเหล่านี้ล้วนเป็นจอมยุทธที่มีชื่อเสียงดังนั้นวิชาที่พวกเขาทุ่มเทสร้างอยู่ในระดับแม้แต่หินลึกลับยังไม่สามารถปรับแต่งพัฒนาได้หลินต้งพยายามแกะปริศนาความสามารถอื่นๆของหินลึกลับแต่ทุกวิธีที่เขาใช้ประสบความล้มเหลวนั่นเพราะวิธีแต่ละอย่างอย่างที่คิดได้เหมือนกันกับการถมหินในมหาสมุทรโดยที่หินลึกลับไม่ตอบสนองอะไรเลยซึ่งทำให้หลินต้งท้อแท้ขึ้นมาบ้างเขาจึงปล่อยให้ธรรมชาติเป็นตัวจัดการเองในอนาคต ตั้งแต่หินลึกลับสถิตอยู่ในร่างของเขาเมื่อไรที่เขาตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวงหรือวิกฤตอย่างน้อยหินลึกลับก็จะช่วยขัดขวางเอาไว้ซึ่งช่วยเขาได้ไม่มากก็น้อยภายใต้การควบคุมของหลินต้งหินลึกลับลอยอยู่ตรงหน้าเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจพร้อมปล่อยรัศมีสีขาวนุ่มนวลขยายและหดเป็นจังหวะอาจดูอ่อนแอแต่จริงก็แข็งแกร่งเกินใครเทียบเคียง ว้า หินลึกลับลอยตัวอยู่ขณะหนึ่งจู่ๆแสงสีขาวนวลก็กระจายออกมาประสานกันจนเกิดเป็นตะข่ายขนาดใหญ่คลุมเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจเอาไว้เพลิงเนี่ยผ่านปีศาจขัดขืนตะข่ายแสงที่พุ่งเข้ามาหาทันใดนั้นเปลวไฟก็โชติช่วงขึ้นพยายามจะใช้คุณสมบัติหลอมละลายทำร้ายตะข่ายแสงนั้นชาชา ทว่าการละลายในครั้งนี้เห็นได้ชัดว่าไม่ได้ผลกับตะข่ายแสงแสงสีขาวดูเหมือนอ่อนแอก็จริงแต่กลับไม่สะทกสะท้านสะเทือนใดๆแม้แต่จะอยู่ภายใต้ฤทธิ์การหลอมละลายของเปลวเพลิงราวกับว่าคุณสมบัติของเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจไม่มีผลกับตะข่ายแสงโดยสิ้นเชิงตะข่ายแสงมีภูมิต้านทานต่อพลังหลอมเหลวช่วยลดทักษะของเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจลงอย่างมากตะข่ายแสงพุ่งไปครอบเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจไว้ในทันทีจนไม่สามารถหลบหนีไปได้แม้จะดิ้นรนมากเพียงใดก็ตาม บีบมันซะหลินต้งสังเกตภาพความสำเร็จตรงหน้าก่อนที่จะยิ้มออกมาจากนั้นความคิดหนึ่งก็แล่นเข้ามาในใจพร้อมกับหินลึกลับพุ่งออกไปปรากฏอยู่บนตาข่ายแสงปล่อยแสงสีขาวนวลสว่างออกมาภายใต้แสงนี้ทำให้เพลิงเนี่ยผ่านปีศาจที่เคยดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งนั้นสงบลงอย่างน่าประหลาดความสามารถของหินลึกลับอยู่เหนือความคาดหมายของหลินต้งอีกครั้งเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจที่เคยสร้างความเจ็บปวดให้กับเขากลับยอมสงบอย่างว่าง่ายนั่นทำให้หลินต้งถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่หินลึกลับนี้เป็นปริศนายิ่งนัก รวมกัน ก้อนหินระงับเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจไว้พร้อมกับตะข่ายแสงบีบรัดไว้ได้อย่างดุดันทันใดนั้นเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจภายในก็ถูกบีบอัดจนหดเล็กลงละลอกคลื่นบ้าคลั่งนับไม่ถ้วนกระจายออกมาทว่าต่อหน้าแรงกดดันจากหินลึกลับคลื่นนั้นไม่สามารถทะลุออกมาได้เพลิงเนี่ยผ่านปีศาจมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆแต่สีกลับเข้มข้นคลื่นพลังทำลายล้างกระจุกตัวอยู่บนพื้นผิว เปลวเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจกลุ่มใหญ่หายไปแทนที่ด้วยจุดกลมขนาดเล็กสีดำเข้ม5จุดพวกมันขยายตัววูบวาบก่อนจะอัดตัวกันแน่นจนมีขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือลูกปัดสีดำขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือทั้ง500ตัวอย่างเงียบเชียบภายในตะข่ายแสงพวกมันสงบเสงี่ยมแต่กลับส่งรังสีที่ทำให้หัวใจผู้คนนั้นสั่นไหวได้เพลิงเนี่ยผ่านปีศาจถูกบีบอัดโดยหลินต้งจนกลายเป็นลูกปัดไฟสีดำจำนวน5ลูกความปิติแล่นในหัวใจของหลินต้งเมื่อเห็นลูกปัดสีดำขนาดนิ้วหัวแม่มือทั้ง5ลูกอันเป็นเอกลักษณ์หลังดวงตาเขาลืมทึ่นอย่างช้าๆหยิบลูกปัดสีดำขึ้นมาลูกปัดสีดำที่สร้างขึ้นจากเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจไม่ร้อนอย่างที่คิดกลับให้ความรู้สึกเย็นเยือกแผ่ซ่านออกมาบางจางแต่หลินต้งรู้ดีว่าเมื่อไรที่วัตถุเล็กๆนี้แผงฤทธิ์ขึ้นมาแล้วล่ะก็เพียงพอจะทำให้จอมยุทธเนี่ยผ่านขั้นที่3ตกอยู่ในอาการปางตายได้ เจ้าสิ่งนี้เรียกว่าลูกปัดอัศนีเพลิงเดียเนี่ยผ่านดีกว่าหลินต้งหมุนรูปปัดสีดำเล่นนอกเหนือจากสยบเพลิงเนี่ยผ่านปีศาจทั้งหมดในร่างแล้วเขายังสามารถครอบครองลูกปัดทั้ง5ลูกเขาเชื่อว่าสิ่งนี้จะช่วยเหลือเขาได้เป็นอย่างดีในอนาคต ภัยพิบัติเนี่ยผ่านให้รางวัลครั้งใหญ่จริงๆหลินต้งพลิกนิ้วเก็บลูกปัดอัศนีเพลิงเนี่ยผ่านเอาไว้จากนั้นก็บิดขี้เกียจจนเกิดเสียงกรอบแกรบไปทั่วร่างพละกำลังที่หลินต้งไม่เคยรู้สึกมาก่อนแล่นไปทั่วทุกเส้นสายสุดท้ายก็วนเวียนในร่างราวกับน้ำหลากแสดงถึงพละกำลังทรงพลังที่เกิดขึ้นรอยยิ้มพึงพอใจผุดบนใบหน้าของหลินต้งหลังจาก4เดือนแห่งการฝึกแสนทรมานความแข็งแกร่งของเขาก็พุ่งถึงจุดที่สามารถสั่นสะเทือนโลกได้ตัวเขาตอนนี้แตกต่างจากครั้งเมื่อเข้ามาในขุมทรัพย์โบราณราวฟ้ากับเหว จอมยุทธคนหนึ่งที่สามารถอดทนต่อการโจมตีของภัยพิบัติเนี่ยผ่านขั้นที่3มาได้จัดเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดกระทั่งในสนามรบโบราณแม้ว่าจะมีคนที่ทรงพลังเหนือกว่าหลินต้งก็ไม่กลัวตอนนี้เขามีไพ่ตายอยู่กับตัวหลายใบมีหนำซ้ำฝีมือของเขายังจับตัวได้ยากในหมู่จอมยุทธเนี่ยผ่านขั้นที่3แม้ว่าคนเหล่านั้นจะก้าวสู่ขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่4ก็ยังพบว่ายากจะโค่นเขาลงได้หลินต้งกระโดดลงจากแท่นฝึกเก่าแก่เขาสัมผัสได้ถึงกระบวนการหลากหลายในร่างอย่างแผ่วเบาก่อนจะพบว่ามีอย่างหนึ่งที่ไม่ปกติเขาเงยหน้าขึ้นมองออกไปในทันทีรังดักแด้แสงขนาดยักษ์กำลังลอยตัวอยู่กลางอากาศห่างจากฐานโอสถไปประมาณ200ศอกแสงเรืองสีดำและขาวกระจายไปรอบๆรังสีแห่งความเป็นตายแยกออกเป็น2ส่วนก่อตัวเป็นวงแหวนแห่งความเป็นและตาย ตอนนี้รังแสงขยายขนาดขึ้นหลายเท่าเมื่อเทียบกับ4เดือนก่อนยังไม่ต้องสงสัยหลินต้งรู้สึกได้ถึงรังสีรัศมีอ่อนจางที่อยู่ในนั้นตอนแรกมีกำลังแรงขึ้นด้วยความเร็วอันน่าตกใจสิ่งสำคัญที่สุดหลินต้งรู้สึกติดกลิ่นอายเลือดเหนือก่อตัวขึ้นภายในรังดักแด้แสงนี้เซี่ยวเตียวมีเพียงจิตเทพอสูรไม่มีร่างเหนือทว่ารัศมีที่แผ่ออกมาจากรังดักแด้แสงตอนนี้ดูเหมือนว่ายาวัตตะจะเริ่มแสดงผลออกมาแล้ว น่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วละหลินต้งพึมพำกับตนเองเขารู้สึกถึงรัศมีสีเลือดกำลังเหือดแห้งเสี่ยวเตียวเข้าสมาธิลึกมาถึง4 เดือนแล้วหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูเหมือนว่าอีกไม่นานอีกฝ่ายจะออกมายังโลกภายนอกได้เสี่ยวเตียวที่ออกมาจากรังแสงก็คงเป็นเทพอสูรเพียงพรฝาผู้ยืนอยู่บนยอดสุดแห่งห่วงโซ่อาหารในโลกสัตว์อสูรอย่างแท้จริงหลินต้งอยากรู้เกี่ยวกับลูกรักของเสี่ยวเตียวยิ่งนัก รังดักแด้แสงสีดำสลับขาวลอยตัวอยู่ภายในธารโอสถอย่างเงียบเชียบวงแหวนแห่งความเป็นตายลอยเอื่อยอยู่รอบๆทำให้ภาพตรงหน้าแลดูแปลกประหลาดตามากกลิ่นอายเลือดเนื้อละลอกแล้วละลอกเล่าสั่นไหวอยู่ภายในวงแหวนแห่งความเป็นตายนอกจากนั้นยังมีความดุร้ายที่ปิดไม่มิดกำจายออกมาจากภายในรังสีบางเบาดูราวกับว่ารังดักแด้แสงกับรังกำเนิดจอมมารอำมหิตอย่างไรอย่างนั้นหลินต้งยืนอยู่ริมธารโอสถดวงตาปรากฏแววแห่งความร้อนใจเมื่อมองรังดักแด้แสงเต้นตุบๆอย่างคาดเดาไม่ได้ตัวเขามั่นใจในตัวเซี่ยวเตียวมากแต่ก็ยังอดเป็นกังวลไม่ได้เนื่องจากการสร้างร่างเนื้อเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่9ยังไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงอยู่ไม่น้อยเวลาหลายปีที่หลินต้งและเซี่ยวเตียวตะลุยยุทธภพมาด้วยกันซึ่งเซี่ยวเตียวมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งที่ช่วยเหลือเขาให้ก้าวมาถึงจุดนี้พวกเขามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นหากเซี่ยวเตียวเป็นอะไรในตอนนี้คงมีผลกระทบใหญ่หลวงต่อหลินต้งแน่ เจ้าจะตายไม่ได้นะหลินต้งกำมือขณะพึมพำกับตนเอง คือตูมหลินต้งพึมพำได้เพียงครึ่งประโยครังแสงที่นิ่งเงียบมาตลอด4 เดือนก็สั่นไหวรุนแรงคลื่นพลังป่าเถื่อนรุนแรงกระจายไปทั่วบริเวณทำให้พื้นผิวของธารโอสถเกิดละลอกคลื่น อะไรเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันให้หลินต้งตะลึงงันไปดวงตารีบมองไปก็เห็นว่าผิวของดักแด้เริ่มเผยชั้นสีม่วงเข้มให้เป็นมันเงาขึ้นมาแรงดึงดูดรุนแรงกระจายออกมาจากรังดักแด้ยามนี้ชั้นสีม่วงดำปรากฏขึ้นภายใต้แรงดึงดูดนี้ทำให้ภายในธารโอสถเริ่มปั่นป่วนเสาแสงนับไม่ถ้วนที่ก่อตัวจากคลื่นเนียพานพวยพุ่งจากธารเคลื่อนตรงมาเข้าไปยังรังดักแด้แสงราวกับสายน้ำที่ซัดสาดสู่ เคลื่อนเนียผ่านที่สัมผัสกับรังดักแด้แสงถูกดูดเข้าไปโดยไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆออกมาริ้วคลื่นพลังงานเทเข้าไปในรังดักแด้แสงดูเหมือนหลุมก็ไม่มีวันเต็มไม่ว่าคลื่นเนี่ยผ่านจะไหลเข้าไปมากเพียงใดก็ไม่มีทีท่าว่าจะดูดลง ดวงตาของหลินต้งปรากฏแววประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นธารโอสถพลิกตัวเขารู้สึกได้ว่าคลื่นเนี่ยผ่านที่รวมตัวกันอยู่ภายในถูกดูดเข้าไปในรังดักแด้ด้วยความน่าตกใจการสวามปามนี้ไม่น่าแปลกใจเลยที่เซี่ยวเตียวเคยพูดไว้ว่าการสร้างร่างเหนือต้องใช้พลังงานปริมาณมหาศาลหากไม่ใช่ธารโอสถที่สมบูรณ์แห่งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีแหล่งพลังงานที่เพียงพอสำหรับเซี่ยวเตียวแม้ว่าหลินต้งจะใช้ยาอมฤตทั้งหมดที่มีก็ตามคือ ดปริมาณคลื่นเนี่ยผ่านมหาศาลที่ไหลบ่าเข้าไปทำให้ประกายสีม่วงเข้มบนรังดักแด้เข้มแสงข้นครากมากขึ้นเรื่อยๆภายใต้การจดจ้องของหลินตงการดูดซับพลังงานอย่างละโมบก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา1วันเต็มซึ่งนั่นทำให้หลินตงถึงกับขนหัวรุกชันเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าน่ากลัวมากจริงๆพลังงานที่ต้องใช้เพื่อสร้างร่างเนื้ออยู่ในระดับขีดสุด โชคดีที่การดูดซับพลังงานที่ควบคุมไม่ได้นี้เกิดขึ้นไม่นานนักมิฉะนั้นดูเหมือนว่าถึงจะมีทานโอสถเป็นแหล่งพลังงานพื้นฐานแต่เซี่ยวเตียวก็เลือกสวามปามจนหมดอย่างสมบูรณ์แบบ แครก การเขมือบพลังงานที่ควบคุมไม่ได้คงอยู่จนกระทั่งของบ่ายวันถัดมาจากนั้นเสียงกระเทาะแผ่วเบาก็ดังขึ้นกระทบโสตประสาทของหลินตงแม้ว่าเสียงนี้จะไม่ดังมากนักแต่ทำให้หลินตงแก้วหูสะเทือนเลยทีเดียวทั้งร่างเขาสั่นเทิมก่อนที่ดวงตาจะจับจ้องไปยังรังดักแด้แสงที่เปลี่ยนเป็นสีม่วงดำอย่างสมบูรณ์ดวงตาเขาหดเกร็งเนื่องจากรอยกระเทาะแผ่ขยายออกมาอย่างช้าๆเขารับรู้ว่ากระบวนการสร้างร่างเนื้อของเซี่ยวเตียวมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว รอยแตกเพิ่มขึ้นทีละรอยละรอยอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาหลินตงก็ได้จ้องมองไปทั่วทั้งรังดักแด้แสงแบบตาไม่กระพริบแสงสีม่วงดำลึกลับลอยลอดผ่ารอยแยกออกมาจากด้านในทรงรังสีดุร้ายและหนาแน่นมากขึ้น กึ่งกึ่ง ใหญ่ไหมแสงบางส่วนนั้นร่วงหล่นลงเมื่อจำนวนรอยแยกเกิดมากขึ้นจนเลยขีดจำกัด ปัง ชิ้นส่วนของรังแสงร่วงหล่นราวกับมีแรงดันของการระเบิดจากภูเขาไฟรังดักแด้ขนาดยักษ์ระเบิดออกต่อหน้าหลินตงที่มองด้วยม่านตาหดเกร็งแสงเรือนรองสีม่วงเข้มอันยิ่งใหญ่สาดส่องไปยังหมู่เมฆราวกับอาคารที่เปิดหลังคาออกท้องฟ้าปกคลุมด้วยแสงสีม่วงปริศนาหลินตงเงยหน้าขึ้นจ้องเขม็งไปยังเรืองแสงสีม่วงเข้มร่างขนาดมหึมาสีดำอุบัติขึ้นตรงนั้นเสียงดังฟึบดังขึ้นแล้วปีกค้างคาวสีม่วงดำขนาดใหญ่200ศอกก็กางออกมาจากลำแสงแค่กระพือปีกเล็กน้อยก็สร้างพายุเฮอริเคนคลั่งกวาดไปทั่วปีกค้างคาวขนาดใหญ่กระพือวูบไหวดวงตาสีดำมีวงแสงสีม่วงเรืองรองปกคลุมราวกับม่านไม่นานสิ่งมีชีวิตนั้นก็เงยศีรษะขึ้นส่งเสียงแหลมคมกรีสกรีสเสียงหอนแปลกประหลาดเป็นเอกลักษณ์ปรากฏขึ้นภายในน้ำเสียงเปี่ยมไปด้วยความสุขล้นและตื่นเต้นอย่างปิดไม่มิดสะท้อนไปทั่วม่านแสงอย่างสะเทือนเลื่อนลั่นฐานโอสถเบื้องล่างก็สั่นไหวกระทั่งคลื่นยาเหนียวหนืดยังกระเพื่อมเป็นละลอก คลื่นกระจายไปทุกทิศทางรวมถึงหลินต้งที่อยู่ในรัศมีเขารีบโบกมือสร้างวงแสงมาโอบล้อมตนเองไว้ในทันทีตูมตูมคลื่นเสียงปะทะเข้ากับม่านกำบังสีทองทำให้เกิดระลอกคลื่นกระเพื่อมบนพื้นผิวแต่ก็ไม่ได้แตกกระจายออกไปหลินต้งไม่ได้ใส่ใจกับคลื่นกระแทกบนพื้นผิวม่านทองกองกำบังสีทองนั้นดวงตากลับจ้องเขม็งไปบนท้องฟ้าม่านแสงสีม่วงตรงนั้นจางหายไปทีละน้อยร่างสัตว์อสูรขนาดใหญ่ที่น่าตกตะลึงปรากฏต่อหน้าสายตาเขานี่เป็นสัตว์อสูรขนาดใหญ่สักพันศอกที่มีดวงตาที่มีสีม่วงดำปีกค้างคาวขนาดใหญ่แผ่สยายด้านหลังราวกับจะปกคลุมท้องฟ้าและดวงตะวันได้แขนสีม่วงดำหนาและใหญ่ดูเหมือนมีสัญลักษณ์ลึกลับเรือนรองสาดรังสีความน่ากลัวออกมาด้วย แขนขนาดใหญ่มาพร้อมกับมือที่มีกรงเล็บแหลมคมส่งประกายเย็นเยือกความแหลมคมนั้นทำให้หลินต้งรู้สึกว่าร่างถูกแช่แข็งเพียงมองเห็นเขาไม่สงสัยเลยว่ากรงเล็บนี้มีพลังน่ากลัวที่สามารถฉีกเขาเป็นชิ้นๆได้อย่างสบายๆกราสสัตว์อสูรขนาดยักษ์บินโฉบไปมาอยู่บนท้องฟ้าปีกค้างคาวขนาดใหญ่โบกสะบัดอย่างช้าๆรังสีที่ไม่สามารถหาคำใดๆมาอธิบายได้ได้แผ่ซ่านออกมาจากร่างแม้แต่ท้องฟ้ายังดูหมองลงเมื่อเทียบกับรัศมีของมันนี่เป็นสัตว์อสูรที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงความรู้สึกนี้ทำให้แม้แต่มังกรมรกตที่หลินต้งเคยเห็นมาก่อนหน้านี้มีพละกำลังด้อยกว่ายามเทียบกับสัตว์อสูรตัวนี้ นี่คือร่างที่แท้จริงของเทพอสูรเพียงพรฟ้างั้นเหรอหลินต้งมองไปยังสัตว์อสูรขนาดมหึมาที่แม้แต่เขายังรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลจากมันดวงตาอัดแน่นด้วยความตื่นตะลึงขณะพึมพำกับตนเองเบาๆตลอดเวลาที่ผ่านมาหลินต้งได้ยินเซี่ยวเตียวโอ้อวดตัวเองเสมอว่ามันยิ่งใหญ่ไร้เทียมทานเพียงใดแต่หลินต้งก็ไม่ได้ใส่ใจกับคำเหล่านั้นแต่ทันทีที่เขาได้เห็นร่างที่แท้จริงของเทพอสูรเพียงพรฟ้าเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเชื่อว่าเผ่านี้มีพละกำลังที่น่ากลัวจนสามารถโค่นมังกรลงได้ เทพอสูรเพียงพรฟ้าลอยอยู่บนฟ้าขณะที่กำลังกูร้องเสียงก้องไปทั่วเสียงหอนสั่นวิญญาณแผ่รั่นก่อนที่จะค่อยๆจางลงไปในช่วงเวลาที่ยาวนานมันก้มหัวลงช้าๆและมองมาที่หลินต้งด้วยดวงตาสีม่วงดำอันลึกลับและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว หลินต้งเงยหน้าประสานสายตาแต่ก็ไม่ได้ถอยหนีสักคืบจากรังสีกระชากวิญญาณของอีกฝ่ายเปรี้ยงสบสายตาชั่วขณะหนึ่งก่อนประกายเย็นเฉียบแหลมคมจะพุ่งออกจากดวงตาเทพอสูรเพียงพรฟ้าปีกทั้งคู่ขยับวูบไหวสร้างรังสีพลังซัดเข้ามากรงเล็บสีทองที่สามารถทะลวงร่างจอมยุทธระดับเนี่ยผ่านขั้น3พุ่งใส่หลินตงภาพเบื้องหน้าทำเอาหลินต้งตะลึงไปเขาทำเพียงจ้องมองดวงตาสีม่วงเข้มคู่นั้นม่านพลังสีทองที่ห่อหุ้มสลายในพริบตาหลินต้งเห็นความคุ้นเคยภายในดวงตาคู่นั้นเขาไม่เชื่อว่าเซี่ยวเตี๋ยวจะโจมตีเขา วูบเสี่ยวเตียวเร่งความเร็วที่หน้าอัตราหน้าเหลือเชื่อพริบตาก็พุ่งผ่านท้องฟ้าเงามืดขนาดใหญ่ปรากฏเหนือหัวหลินตงแรงกดดันนี้เพียงพอทำให้คนคนหนึ่งตัวสั่นด้วยความกลัวเปรี้ยง ดวงตาสีม่วงเข้มของเสี่ยวเตียวจับจ้องที่หลินตงแสนเย็นเยือกหนาแน่นมากขึ้นอึดใจก็กางกรงเล็บออกทิศทางเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันขณะเฉียดร่างของหลินต้งไปกรงเล็บตะปบไปยังอวกาศว่างเปล่าด้านหลังแทน เสียงกระด้างของเซี่ยวเตียวแผดลั่นไปทั่วมิติจังหวะเดียวกันกับลมคลั่งใต้กรงเล็บแหลมคมพุ่งออกไป ออกมาเดี๋ยวนี้ ตูมกรงเล็บของเซี่ยวเตียวฉีกแหวกอากาศดูเหมือนมิติแห่งนี้จะสะบั้นออกจากกันกระทั่งใบหน้าของหลินต้งยังเปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลันแต่สีหน้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนเพราะการโจมตีของเซี่ยวเตียวหากเปลี่ยนเพราะสิ่งที่เซี่ยวเตียวตะโกนออกมาก่อนหน้านี้ต่างหาก มีใครซ่อนตัวอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ เขาฝึกวรยุทธ์เงียบๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาและไม่รู้สึกถึงการคงอยู่ของใครเลยแต่ว่าคำพูดของเซี่ยวเตียวหมายถึงใครกันมีใครบางคนแอบจับตาดูพวกเขาอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างนั้นเหรอขณะในความคิดนี้แล่นเข้ามาในใจกระทั่งร่างของเขาก็หนาวเยือกขึ้นมาแสงเรืองรองสีทองแผ่ออกมาจากร่างของหลินตงด้วยแรงถีบจากฝ่าเท้าเขาก็เหาะขึ้นไปบนฟ้าในทันทีเขาหมุนตัวกลับกลางอากาศมองอย่างหวาดระแวงไปยังพื้นที่ว่างเปล่าที่เซี่ยวเตียวโจมตีไปก่อนหน้า การโจมตีของเซี่ยวเตียวไร้ปานีกลุ่มแสงสีม่วงเข้มก่อตัวอยู่ในกรงเล็บกระทั่งหลินต้งยังชะงักไปเมื่อเห็นอานุภาพรุนแรงเช่นนี้ ฮ่าฮ่า สมกับเป็นเทพอสูรเพียงพรฟ้าจริงๆพลังโจมตีของเจ้ารุนแรงไร้ปานีไม่เปลี่ยนเสมอเลย ภายใต้สายตาจ้องเขม็งของหลินต้งคลื่นกระเพื่อมแปลกประหลาดก็ก่อตัวขึ้นในอากาศที่ว่างเปล่าเสียงหัวเราะของชราก็ดังขึ้น เสียงแว่วออกมามือเหี่ยวย่นก็สะบัดเบาๆสายลมกระโชกปัดกรงเล็บแหลมคมของเซี่ยวเตียวออกไป ร่างขนาดใหญ่ของเซี่ยวเตียวผละไปเล็กน้อยแววตามืดมนปรากฏในดวงตาสีม่วงเข้มก่อนจะล่อนลงมาอยู่ข้างหลินตงปีกค้างคาวขนาดใหญ่โบกสะบัดเป็นพายุล้อมรอบตัวหลินต้งและปกป้องไว้อย่างแน่นหนา ใครกันหลินต้งถามเสียงเบาพลางเหลือบมองไปยังเซี่ยวเตียวที่ฉายท่าทางเหี้ยมโหด ข้าก็ไม่รู้แต่ท่าทางเขาจะทรงพลังไม่น้อยเลยเราต้องระวังตัวไว้สภาพร่างเนื้อข้าเพิ่งจะกำเนิดมาหมาดๆมีหนำซ้ำพลังของข้าก็ยังไม่ฟื้นเต็มที่ดีนักเซี่ยวเตียวตอบเสียงห้าวลึกขณะสั่นศีรษะหลินต้งขมวดคิ้วเนื่องจากไม่เข้าใจว่าทำไมจอมยุทธปริศนาผู้นี้จึงมาปรากฏตัวอยู่ในส่วนลึกของโถงหมู่ตึกมังกรมรกตได้หลินต้งและเซี่ยวเตียวจ้องเขม็งไปที่มิติที่บิดเบี้ยวรอคอยอย่างใจจดใจจ่อกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใต้สายตาของทั้งคู่พื้นที่บริเวณนั้นก็เบี้ยวผิดรูปมากขึ้นในที่สุดร่างร่างหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างช้าๆต่อหน้าพวกเขา นี่เป็นร่างชายชราผู้หนึ่งสวมชุดใหญ่กันชงทอหยาบๆไม่มีคลื่นแก่กล้าแผ่ออกมาจากร่างเลยสักริ้วนอกจากนั้นใบหน้าชรายังดูธรรมดาไร้จุดเด่นหากไม่ใช่เพราะความลึกลับที่ปรากฏขึ้นเขาคงคิดว่าอีกฝ่ายเป็นชายแก่ธรรมดาทั่วไป ชายชรามองหลินต้งและเซี่ยวเตียวด้วยรอยยิ้มโดยไม่มีอาการเกรี้ยวกราดแต่อย่างใดขณะเดียวกันก็สำรวจสถานที่นี้อย่างไม่รีบร้อนนักไปด้วย ที่นี่คือส่วนที่ลึกสุดของหมู่เกาะมรกตสินะดูเหมือนว่าเศษเสี้ยววิญญาณของชายคนนั้นคงจะหายไปแล้วไม่เช่นนั้นชายแก่อย่างข้าคงไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้ เมื่อได้ยินคำพูดพึมพำของชายชราหลินต้งก็เลิกคิ้วเศษเสี้ยววิญญาณที่เขาพูดถึงคงจะหมายถึงชิงจือและเมื่อชิงจือนั้นหายไปมิติก็คงสูญเสียการป้องกันปล่อยให้ชายชราปริศนาที่ไม่รู้มาจากไหนเข้ามาได้ ผู้อาวุโส หลินต้งมองไปที่ชายชราก่อนจะยกมือขึ้นคำนับเอ่ยวาจาสุภาพนุ่มนวลแม้หลินต้งจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแต่ดูแล้วเขาจะดูมีฝีมือไม่ธรรมดาเป็นการดีที่สุดที่จะทักทาย ไม่ต้องกังวลชายแก่อย่างข้าแค่อยากรู้เกี่ยวกับสถานที่นี้เท่านั้นหลายปีที่ข้าพยายามเข้ามาในนี้แต่ก็ถูกหยุดยั้งเอาไว้ทุกครั้งชายชราเหมือนจะทราบความกังวลของหลินต้งเขายิ้มอย่างเป็นมิตรสีหน้าของหลินต้งไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ในหัวกำลังหมุนขวางสนามรบโบราณจะเปิดก็ต่อเมื่อสงครามร้อยแคว้นเริ่มขึ้นหากชายชราผู้นี้สามารถไปมาได้ตามใจชอบนั่นก็แปลว่าตัวตนของเขาต้องไม่ธรรมดา เฮ้อ รู้สึกว่าเจ้าจะแอบสอดแนมเรามาพักหนึ่งแล้วนี่เซี่ยวเตียวส่งเสียงขึ้นจมูก ข้าแค่สนใจเจ้าหนุ่มนี่ชายชราหัวเราะขณะมองหลินต้งและพูดต่อ ข้าเดาว่าใครบางคนที่มีตราประทับเทวลิขิตกลืนกินอยู่กับตัวคงจะกลายเป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ให้กับจักรวาลได้หลังจากที่เขาโตขึ้นในอนาคต หลินต้งหลุบตาลงเขารู้ถึงความสำคัญของตราประทับเทวลิขิตกลืนกินวัตถุชิ้นนี้ทรงพลังอำนาจพอที่จะกระตุ้นความกระหายของเราจอมยุทธจำนวนนับไม่ถ้วนหากชายชราคนนี้ต้องการมันเขาก็คงตกที่นั่งลำบากเสียแล้วดวงตาเซี่ยวเตียวสาดแสงสีม่วงเข้มสว่างจ้ารังสีเหี้ยมโหดฉายออกมาแรงกล้าชัดเจนว่าเป็นสัญญาณเตรียมพร้อมที่จะโจมตีหากเกิดเหตุการณ์ไม่ลงรอยขึ้น ข้าไม่ได้มีเจตนาจะสู้กับเจ้าหรอกแม้ว่าเจ้าจะเป็นเทพอสูรเพียงพรฟ้าแต่ก็เพิ่งได้ร่างเนื้อมาและยังมีพลังไม่ถึง1 ใน 10ของพลังทั้งหมดที่มีดังนั้นตอนนี้เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกชายชราหัวเราะเรียบเฉยเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ใส่ใจกับรังสีอำมหิตที่แผ่ออกมาจากเซี่ยวเตียวเลย พอเถอะ ดวงตาของเซี่ยวเตียวดูแข็งกร้าวขณะที่จะทำอะไรต่อไปหลินต้งก็ได้แต่โบกมือเป็นเชิงห้ามเขารู้ว่าชายชราคนนี้พูดความจริงแม้ว่าเขากับเซี่ยวเตียวจะรวมพลังกันก็ยังสู้กับชายชราคนนี้ไม่ได้ ในเมื่อผู้อาวุโสไม่ได้มีเจตนาร้ายดังนั้นพวกเราก็วางใจตอนนี้พวกเราฝึกฝนสำเร็จแล้วงั้นเราคงจะไม่อยู่ที่นี่ต่อแล้วข้าขอลาหลินต้งอมยิ้มให้กับชายชรายกมือขึ้นคำนับเป็นการเอ่ยลาก่อนจะเตรียมตัวไปพร้อมกับเซี่ยวเตียว เจ้าหนุ่มเจ้าชื่อหลินต้งสินะข้าสนใจเจ้ามากอยากบอกอะไรบางอย่างสหายเทพอสูรเพียงพรฟ้าข้าตรงเจ้านั้นคืนร่างเดิมได้เมื่อไรเจ้าเจอปัญหาใหญ่แน่ชายชรามองหลินต้งและเอ่ยอย่างเรียบเฉยหลินต้งชะงักทันทีพร้อมกับขมวดคิ้วเขาเอ่ยถามเสียงเคร่งขรึม ผู้อาวุโสหมายความว่าอย่างไร ความสัมพันธ์ระหว่างดินแดนตงเฉียนกับทวีปเย่าไม่สงบสุขนักต่างฝ่ายผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะในสงครามมาหลายหนแล้วปัจจุบันแกนหลักของยอดสำนักบางแห่งของที่นี่ถูกสมาชิกบางเผ่าของทวีปเย่าฆ่าตายและเผ่าที่กุมอำนาจในการสั่งฆ่ามากที่สุดนั่นก็คือเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าอันลือชื่อนั่นแหละดังนั้นหากสหายเทพอสูรเพียงพรฟ้าของเจ้าเผยตัวตอนนี้แล้วล่ะก็ไม่เพียงแต่เจ้าจะไม่ถูกเลือกโดยยอดสำนักซ้ำยังจะพาความหายนะมาสู่ตัวอีกด้วย สีหน้าของหลินต้งเปลี่ยนไปเล็กน้อย ตัวเขาในตอนนี้ชัดเจนว่าไม่เคยทราบข่าวเรื่องความขัดแย้งดังกล่าว เทียนเย่าเตียวผู้นี้ไม่ได้ฆ่าคนของเจ้าเซี่ยวเตียวคำรามเสียงเย็นจะเยือก ฮ่าฮ่าตราบใดที่เจ้าเป็นสมาชิกเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้านั่นก็เพียงพอแล้วชายชราเอ่ยเสียงไม่แยแสกล่าวต่อว่า ไม่ต้องจ้องข้าขนาดนั้นข้าไม่ได้มีความขัดแย้งใดๆกับเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าไม่เช่นนั้นคงไม่คุยกับพวกเจ้าอย่างสงบเช่นนี้หรอกข้าไม่อยากให้คนใจร้อนอย่างเจ้าเผยตัวตนออกมาและนำหายนะมาสู่เจ้าหนุ่มข้างๆเจ้าก็เท่านั้นละดวงตาของเซี่ยวเตียวคลายลงเล็กน้อยในที่สุดก็พ่นลมหายใจเย็นออกมาและไม่พูดอะไรต่ออีกหลินต้งคำรามเสียงต่ำก่อนจะยกมือขึ้นคำนับชายชราตรงหน้าด้วยท่าทีเคร่งขรึมพลางเอ่ยว่า ผู้อาวุโสขอบคุณที่เตือนข้าข้าจะพยายามไม่ให้สหายของข้าเผยตัวตนของเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าในดินแดนตงเฉวียนแห่งนี้แน่แม้ว่าเซี่ยวเตียวจะมีร่างสัตว์อสูรดังเดิมแต่เล่ห์กลที่มีก็ไม่ได้น้อยลงตราบใดที่ไม่เผยร่างจริงออกมาคนทั่วไปก็ไม่สามารถจับได้ว่านี่คือเทพอสูรเพียงพรฟ้า คงเป็นโชคชะตาที่พาเรามาพบกันในสถานที่แห่งนี้ข้าเพียงมอบคำแนะนำให้กับเจ้าเท่านั้นทว่าข้ารู้สึกว่าในอนาคต เรานั้นจะมีโอกาสได้พบกันอีก ชายชรามองลึกไปที่หลินต้งพร้อมกับรอยยิ้ม ข้าเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าจะยิ่งใหญ่ได้เพียงใดในสงครามร้อยแคว้นที่จะมาถึงครั้งนี้สงครามร้อยแคว้นมีแต่เหล่าจอมยุทธตัวปัญหาฝีมือฉกาจอยู่ไม่น้อยเลย ข้าจะพยายามถึงที่สุดหลินต้งตอบเสียงเบาเขาเป็นจอมยุทธที่มาจากแคว้นระดับต่ำหากเปรียบเทียบกับพรสวรรค์ของอัจฉริยะที่มาจากแคว้นระดับยอดเยี่ยมที่ได้รับทรัพยากรราวกับเทพเซียนมอบไว้พวกเขาต่างกันอย่างเทียบไม่ติด ฮะ จอมยุทธจากแคว้นระดับยอดเยี่ยมกำชัยในการจัดอันดับเนี่ยผ่านทองคำแห่งสงครามร้อยแคว้นมาเนิ่นนานหลายปีแล้วข้าคิดว่าคงน่าสนใจหากจอมยุทธจากแคว้นระดับต่ำจะสามารถช่วงชิงตำแหน่งนี้มาครอบครองแทนพวกเขาชายชราหัวเราะขำขัน การจัดอันดับเนี่ยผ่านทองคำเหรอหลินต้งชะงักไปการจัดอันดับเนี่ยผ่านทองคำกับการจัดอันดับเนี่ยผ่านนั้นต่างกันนิดเดียวแต่เขารู้สึกได้ว่าช่องว่างระหว่างคำพูดสองคำนี้ห่างกันอย่างไรใหญ่หลวง <laughs> ชายชราทำได้เพียงยิ้มก่อนที่จะอธิบายอะไรต่อไปร่างก็พลันสะดุ้งสุดตัวก่อนจะจางหายไปแวบเดียวเขาก็หายตัวไปอย่างสิ้นเชิงจากมิตินี้หลินต้งตกตะลึงกับชายชราที่มาที่ไปแบบปริศนานี้รวมทั้งมีคำพูดลึกซึ้งเหลือจะกล่าวเขาทำได้เพียงส่ายศีรษะอย่างไม่อยากจะเชื่อ ชายชราผู้นี้คงเป็นสมาชิกของยอดสำนักแห่งหนึ่งละเซี่ยวเตียวเปิดปากออกมาในที่สุดขณะมองไปยังจุดชายชรานั้นหายตัวไปหลินต้งพยักหน้านอกเหนือจากยอดสำนักที่ควบคุมมิตินี้ก็ไม่มีผู้ใดที่จะสามารถเข้าออกสนามรบโบราณได้ตามใจชอบอีก เสี่ยวเตียวใช้ร่างมนุษย์เถอะหากเจ้าออกจากที่นี่ในสภาพนี้ข้าเกรงว่าจะสร้างความวุ่นวายขึ้นได้นะหลินต้งเหลียวกลับมาเอ่ยเตือนเสี่ยวเตียวหลังจากได้รับคำเตือนจากชายชราปริศนาหลินต้งก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอบคอบมากขึ้นหากเสี่ยวเตียวเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงพวกเขาคงตกอยู่ในปัญหายอดสำนักที่เคยมีความขัดแย้งกับเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าคงจะล่าตามเสี่ยวเตียวเป็นแน่แท้ ก็ได้ก็ได้เสี่ยวเตียวเห็นด้วยกับคำพูดหลินต้งแม้จะเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังแต่ก็ยังอดอิดเอือนไม่ได้ภาพตรงหน้านี้ทำให้หลินต้งรู้สึกประหลาดใจแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ยังจำเป็นต้องเตือนเสี่ยวเตียวอยู่ดี ภายใต้คำเตือนของหลินต้งเสี่ยวเตียวทำอะไรไม่ได้มากกลุ่มควันสีม่วงเข้มหนาแน่นพวยพุ่งออกมาพร้อมกับร่างใหญ่โตเริ่มหดเล็กลงอย่างรวดเร็วแสงเรือนรองสว่างจ้าขึ้นร่างของเสี่ยวเตียวก็มีขนาดเท่ากับมนุษย์คนหนึ่งเมื่อแสงจางหายไปร่างมนุษย์ร่างหนึ่งก็ปรากฏต่อหน้าหลินต้งด้วยสีหน้าเรียบนิ่งร่างที่ปรากฏนี้เป็นชายหนุ่มสวมชุดสีม่วงดำดูหน้าสง่างามและหล่อเหลาเกินบรรยายรอยยิ้มบนใบหน้าทำให้เขาดูเจ้าเล่ห์เปี่ยมเสน่ห์ดึงดูดเป็นอย่างมากชนิดที่สตรีบางนางต้องเพ้อหาเพียงได้สบตากับเขาเพียงครั้งเดียวแต่หลินต้งไม่ใช่สตรีดังนั้นเขาจึงไม่มีอาการใดๆกับเสี่ยวเตียวแต่ก็ตะลึงไปครู่หนึ่งเขาไม่คุ้นชินกับการอยู่ร่วมกันกับเสี่ยวเตียวในร่างนี้ทั้งที่มีภาพลักษณ์เจ้าเล่ห์และโหดเหี้ยมในอดีตของอีกฝ่ายฝังอยู่ในหัว เทียนเย่าเตียว มุมปากหลินต้งกระตุกขณะมองชายหนุ่มตรงหน้าที่ทำท่าทีประหม่าเขาเกิดความรู้สึกอยากจะเตะอีกฝ่ายขึ้นมา เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่14เรียบร้อยแล้วนะครับแหมเทียนเย่าเตียวออกมาก็โชว์ความหล่อนะ <laughs> ก็สงสัยจะเป็นแบบ ในมังงะนะในมังงะมันก็ ดูมาจนจบก่อนแล้วถึงจะมาวาดใช่ไหมก็เลยรวบรัดมาให้เราก็เลยได้เห็นเทียนเย่าเตียวในร่างมนุษย์นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
握紧的双拳，逆流而上，且看风起云落。